สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็จะพาพี่น้องมาหาใส่บั้งปลาไหล หมายก็จะเป็นคลองข้างทุ่งนาครับ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ นี่ครับ คลองที่เราจะใส่ จะเป็นคลองข้างทุ่งนา มื้อนี้ก็มีบั้งมาทั้งหมด 12 บั้งครับ เหยื่อก็จะเป็นตับไก่ครับ โอเคครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เลยทำการใส่บั้งปลาไหลเสร็จแล้วนะครับเนาะ มืดพอดีครับพี่น้อง มืดค่ำแล้ว ผมก็จะได้กลับแล้วครับพี่น้อง บัดนี้ก็มื้ออื่นเช้านะครับเนาะ จั่งมาเบิ่งผลงานนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมาน สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง วันนี้ก็จะพามายามบั้งปลาไหลครับ ที่ใส่ไว้เมื่อวานนี้ ทั้งหมด 12 บั้งครับ ไปเบิ่งกันเลยครับว่าจะหมานหรือบ่หมานครับผม หมานบ่หลังแรก มีโตครับ มีโต นี่ครับเบิ่ง นี่ นี่ครับ มี เอาไว้ก่อนครับ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวจั่งเก็บนะครับ หลังที่สองครับ มาครับ มาเบิ่งคลองที่สองครับ เมื่อกี้คลองแรกห้าบั้ง เข้าเบิดทั้งห้า มาเบิ่งคลองนี้ครับ สิเป็นจั่งใด บ่มีครับ พลาด พลาด พลาดคลอง ครั้งแรกพลาด เข้าตลอดก็ได้ แห้วครับ แห้ว หลังนี่
หมดแล้วติ
ยัง ยัง ใกล้จะหมดแล้ว ใกล้จะหมดแล้ว เอามา คลองตัวนี้สิมีปลาไหลบ่ มีโตอยู่ครับ คลองนี่กำลังพ้อปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง ถ่ายบ่นี่ บั้งสุดท้ายสิมีโตบ่ของคลองนี่ บ่มี สรุปครับ คลองนี่ใส่เจ็ดบั้ง ได้ปลาไหลน้อยตัวหนึ่ง แต่ว่าคลองนั่นใส่ห้าบั้ง เข้าทุกบั้งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานอยู่บ้านครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงบ้านครับ มาเบิ่งผลงานนะครับเนาะ ทั้งหมด 12 บั้ง 12 บั้ง เข้าหกบั้งนะครับ บั้งแรก ตัวหนึ่งปลาไหลน้อย โอ้ย สรุปคนแท้ อันนี้ที่เด็ด อันนี้ครับ ที่เด็ด
โตบักใหญ่นะ
นะครับ บั้งที่สี่ครับ ตัวนี้ออกบ่ได้ ครับ จักตัวนี่ จักตัวพี่น้อง เบิ่งนะครับ เบิ่งเด้อ ออกมาไหม ออกมาไหม สองตัวบักใหญ่ครับ บั้งที่ห้าครับ บั้งที่ 6 ครับพี่น้อง มีแต่ตัวบักเอฟๆ เลยครับ โอ้ ครับผม ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจ กดติดตามไว้นะครับเด้อ ขอบคุณครับ